สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์นะคะ วันนี้แม่นายจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าไม่กระจ่างใสหรือว่ารูขุมขนไม่กระชับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะสำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาเราจะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะสำหรับตัวเบกกิ้งโซดาจะทำให้ผิวเราเนียนเรียบแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมเป็นน้ำผึ้งนะคะอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวสดอีกหนึ่งช้อนชานะคะสำหรับตัวน้ำมะนาวนั้นนะคะ ใครที่แพ้มะนาวก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้มะนาวนะคะ สามารถใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นแทนได้นะคะสำหรับน้ำมะนาวนั้นนะคะ เขาจะมีกรด เอ เอช เอ นะคะ ก็คือเป็นกรดผลไม้นะคะ จะช่วยการผลัดเซลล์ผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ ให้ผ่าครึ่งไว้นะคะ เราจะใช้ซีกเท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล้างหน้าให้สะอาดนะคะสำหรับสูตรนี้ทำเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เรานำมะเขือเทศนะคะ มาจุ่มมาจุ่มครีมที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาทาบนผิวหน้านะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำบ่อยนะคะ ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวเราจะขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็จะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารูขุมขนเราจะกระชับนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถมาร์กทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็สามารถไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวเราจะเนียนนุ่มแล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นมาประมาณหนึ่งระดับนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เห็นผลอย่างชัดเจนก็ให้ทำให้ต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ